มาดูวิธีการลงโปรแกรม ตัดต่อวิดีโอสำหรับรูปภาพภาพนิ่งนะ คือแบบว่า เอฟเฟกต์ของมันนี่จะง่ายหน่อย โปรแกรมตัวนี้ มันมีชื่อว่า Wondershare Filmora ไม่รู้เขาอ่านว่าไงนะ แต่อ่านอย่างนี้ไปก่อน ก็คือมันจะมีวิธีแคกอ่ะ ก็คือตัวนี้ ถ้าเราตัดต่อวิดีโอที่เป็นภาพนิ่ง และมีเอฟเฟกต์แบบอัตโนมัตินะ คือมันจะง่ายนะ คือตัวนี้แหละง่ายที่สุดในการตัดต่อเข้ามา มันจะมี ตัวลงคือตัวนี้นะ 64 บิตนะ ลองไปว่า คลิกขวามือแล้วก็เลือก Run Administrator เลย ตัวนี้ถ้ามีภาษาไทยก็เลือก ถ้าไม่มีก็เอาอังกฤษนี่แหละนะ ไม่มีภาษาไทยเนาะ เอาอังกฤษไปเลย ตัวนี้ก็ตอบใส่เครื่องหมายถูกหน้าตัวนี้ไป ก็ลง คือพอเราลงเสร็จปุ๊บนี่ เราอย่าเพิ่งรันโปรแกรมนะ ให้ปิดไปก่อน เราต้องไปแคกซะก่อน ตอนนี้ก็ดึกนะ 0 นาฬิกากว่าแล้ว ง่วงนอนแล้ว คนทำคลิปก็ แต่จะทำเอาไว้ใน YouTube นี่เผื่อว่า ในวันข้างหน้าอนาคตมันจะเป็นประโยชน์แก่คนรุ่นหลังนะ คือความรู้บางอย่าง คนรุ่นใหม่เนี่ย เขาอาจจะเพิ่งมาศึกษา แต่ถ้าคนรุ่นเก่าแล้วก็ไม่เป็นไร เพราะว่า มันผ่านการศึกษามาหมดแล้ว แต่เราก็ทำให้คน ที่ยัง ไม่ได้เรียนรู้กับพวกนี้ ก็อาจจะยังมีนะ เพราะคนเรามันก็ มารุ่นใหม่เรื่อย แล้วก็รุ่นรุ่นรุ่นต่อกันมา บางทีจะไปหาคนสอนมันก็ยากนะ ดูวิดีโอ ใน YouTube นี่ง่ายกว่า แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินค่า คนสอนด้วยนะ ไม่ต้องมีคนสอนก็เป็นนะ ไม่ใช่มีคนสอนหรอก มันก็มีคนสอนนั่นแหละ ก็คือเราสอนในนี่แหละ แต่หมายถึงว่า ไม่มี คนสอนแบบเสียเงินนะ ก็ใช้งานได้ เราอย่าเพิ่งกดรันตรงนี้นะ เอาเป็นว่าตรงนี้ก็อย่าเพิ่งเปิดก็ได้อะ อย่าเพิ่งเปิด เอาปล่อยแบบนี้ก่อนเลย แล้วเข้ามาแคกตรงนี้ ให้เราลากทึบแบบนี้แล้ว copy มาเลย นี่ copy มา เสร็จปุ๊บเราเข้ามาไดซี นะ ไดซีแบบนี้ มันอาจจะอยู่ตรงโปรแกรมไฟล์ x86 ก็ได้ หรืออาจจะอยู่ในโปรแกรมไฟล์ธรรมดาก็ได้ ลองเข้ามาดูไฟล์ธรรมดาดูนี่ โปรแกรมของเราเนี่ยมัน ชื่อว่าอะไร Wondershare นี่ เห็นไหม ไฟล์ของมันชื่อของมันนะ จำชื่อของมันนะ ข้างในมันจะเป็น Filmora พอเข้ามาแบบนี้ปุ๊บนี่ ให้เรา คลิกขวามือแบบนี้ เราก็เลือก paste เลย แล้วก็วางมันลงมาอยู่นี่เห็นไหม พอมันลงมาอยู่นี่ปุ๊บนี่ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วแหละ ใช้ได้แล้วเนาะ มันก็ในนี่มันก็มีวิธีบอกวิธีลงนะแป๊บนึง วิธีไฟล์ นี่ไฟล์ของมันเข้ามา มันให้เราอ่านอยู่ตรงนี้นี่ ก็บอกว่าลงเสร็จแล้ว เข้าไป เอาไฟล์ crack เนี่ยเข้าไปในโปรแกรม Wondershare นี่ไหมแบบที่ทำให้ดูเมื่อกี้นี่แหละ พอเราทำเสร็จปุ๊บเรามากด run ตรงนี้ก็ได้ที่นี่นี่กด run คือเรา crack แล้วไง ถ้าเราไม่ crack อ่ะ มันอาจจะใช้งานไม่ได้ หรือใช้งานได้มันก็อาจจะมีตัวหนังสือมาโชว์ในรูปภาพของเรานะ มันก็ไม่สมบูรณ์ไม่ได้ เดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยจึงจะสอนวิธีใช้งานโปรแกรม Filmora นะ ว่ามันใช้งานยังไงบ้าง สำหรับคนที่มีรูปภาพเยอะๆอย่างนี้ อยากจะเอารูปภาพภาพนิ่งมาทำเป็นวีดีโอภาพเคลื่อนไหว อย่างนี้นะ มันก็จะมี New Project กับ Project เก่าใน2อย่างคือใช้ได้ทั้งคู่แหละ ถ้าเราสร้างโปรเจกต์ใหม่ก็อาจจะเลือกตัวนี้ และการตั้งค่าตรงนี้นี่ มันก็มี 16:9 1:1 9:16 4:3 มีหลายแบบอ่ะ ก็มี 21:9 แต่มันขึ้นอัตโนมัติมาคือ 16:9 นะ ก็น่าจะได้สมมติว่าเราคลิกเข้ามานี่ ถ้ามันให้อัปเดตเราไม่ต้องอัปเดตนะ เนื่องจากว่าของเราเป็นไฟล์ crack อ่ะ ถ้าเราไปอัปเดตปุ๊บมันอาจจะใช้งานไม่ได้ อ้าวปิดลงไปตัวนี้นะ นี่เราก็เอารูปภาพเข้ามาที่นี่รูปภาพถ้ามีนะ ในนี่ วิธีการใช้งานต่างๆ นี่สมมติเป็นภาพนิ่งพวกนี้นะเราเข้ามาสมมติตัวอย่างสมมตินะ นี่ เห็นไหมจะเข้ามา ถ้าเราทำวิดีโอต่างๆเราก็ สามารถลากไฟล์รูปมาแบบนี้นะ นี่ มาทำต่างๆ อันนี้ยังไม่สอนวิธีใช้งานนะ แต่ยกตัวอย่างว่าเราเปิดขึ้นมา นะค่อยสอนทีหลังนะ ค่อย export export ไปตรงนี้เลย เอาเป็นว่าตัวสอนเอาไว้คลิปหลัง เดี๋ยวมันจะยาวไป